Arahato sama sampu tesa, namu ya tesa pakawato alato sama sampu tesa. Mani, mm. mani, ayam pante, ayam pante, sangkatanani, sangkatanani, พิกุูสังกชาพิกุสังกาโนโนยามาโนยามาตาตุนวันเตตาุนพันเตพิกูสังโฆพิกคสังโฆอิมานีอิมานีสังกทานีสังกทานีประเดการนาตุนาตุมมกังมกังที่กาละตังกลตังมิทยาิทยาสุขายาสุขายะข้าข่พระสงฆ์เจริญ พวกขรน้อยทั้งหลายขอนอมทั้งหลายขอนอมทวายสังฆทานพรมเครื่องบริวารพรมเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหลายเหล่านี้ให้แก่พระสงฆ์ให้เก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรักขอพระสงฆ์จงฮาของพวกขน้อยของพวกขน้อยทั้งหลายทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อความเจริญเพื่อความเจริญอุ้มเพิ่มในชีวิตอุ้มเพิ่ในชีวิต ข้าน <ree> <ree> ้อยขอทก่ขอข้าหน้อยขอเทชนบุญนกุศลขุนจุนกุศลหาแก่หแก่ผู <un> um ้ม <un> <ang> ีพระคุณผู้มีพระพุนทั้งหลาย มีบิดามันดามบดานดาปูยาตายายปูยาตายายปรตูไม่ตู้ปตูไม่ตู้งฉากนายารองนายาเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุเจ้าบุญนายคุณแลสรัพสัตทั้งลายสรัพสัตทั้งลายตลอดการตลอการนานเธอนานเธอสาธุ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 าธ

อ้าวอเอามือออกจิ้ม้ม้มามือออกเอามือออกสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวัดสังขาราอุปะทาวะยัตมิโนอุปะจิตทาวะนิโรจนเดเตสังอุปัสสโมสุโข အနိစ္စာဝတ္တသင်္ခါရာဥပါဒဝယသမိနောဥပจิตတဝ ानि ရုစ္ဆ न्ति တေ ਸੰ ဝပ स्समोसु ခောအနိစ္စာဝတ္တသင်္ခါရာဥပါဒဝယသမိနောဥပจิตတဝ ानि ရုစ္ဆ न्ति တေ ਸੰ ဝပ स्समोसु ခောစပ္ပေသတာမရန္တိတ

さん、今日はさ <ter> มิมิโตสาปัสสันตาภาวจิตโตสาพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวสซาพีติโยวิวาชันตุสาพโลควินาสตุมาเทภาวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภาวะอวิวาจนาสิเรสนิจังพุทธาปัญโนจตารุตธรรมวันทันติอายุวัน โนสุขงงังภาลังญาณน้ำญาณน้ำปัญญาตาทีนาทินาสังค์มีสาาุ <c oughs> ปฏิทิตาทิขาราตังหิตายทัสานาโสอุปกัรปฏิโสญาติธรมโมจายังนิต <c oughs> ัสติโตเปตบูชาจักกตาอุลาลาภรัญจะพิกุนะมโนปฏินังตัวเมหิปุญญ์ยังปสุถังอนาปัจจันติ သုလောကမ္ဘာဘ야ပတာ జన ိတဘ야သောကပတာ జన ိသောကဟွန်တုစပေပိပိုင်နောဧတဝတ္တာဈာမိဆမ္ပတံဘຸນျသံစပေເທဝာအနုမုထံတုကရုဏာမုဒ္တာပေခာစပေစဒါသုခိတံဟွန်တုစပေစတ္တာဖယာပစ္စာဟွန်တုသတ္တာဘ야ပစ္စာဟွန်တုစပေစတ္တာသုခိဟတနံပါရိ ตวสุขีสุขีเทวดาเบียยันโตเปโติยาโมเรสกายเบีมื่ออกรับนโมเบีมื่อสองเมือรับนโมเออรวบนาโยโยหหิชยานสุชยามังกาเอาไปรวบนารูปหัวเกศีเสปตาบีปโขกะเลอาบิเสเกสะปโพตานังอาภิปัน ปะโมจันติสุนากาตังสุมังกาลาลังสุปะอาไปรวบนารวบหูรวบนารวบผมรวบยังสุปะทาคินังกายกรมมังวาจากรรมังปะทาคินังปะทาคินังมังปะริเตเตปะทาคินาปะทาคินิกัตตวาราลาพันตันเตปะทาคินิ